หมัดขวาเจียบอกโอ้โหโดนเต็มๆครับ
โอ้ยดูบวกครับ มีอาการครับไม่ไหวแล้วครับแม่
โอ้โหหมัดขวาครับ น้องเมย์ก็ไม่สนครับพยายามไล่เข้าไปติดมุมโอ้โหดูการพลิก โอ้โหหมัดหน้าดีนะครับทางด้านของไอธนากะ น้องเมย์ไม่สนใจครับโอ้โหเดิน โอ้โห 1-2 สวยครับไอธนากะ โดนเข้าไปยังเฉยๆครับน้องเมย์
ปิยะเหลืองสุดใจ ไม่ใช่งานง่ายครับน้องเมย์ ลอยหน้าลอยตาแข้งดีแต่ว่าป้องกันตัวดูจะหลวมนะครับเจอพายุกับป้าเจอศอกเข้าไปอ้าวแล้วครับ
นี่ครับหมัดหน้ามาดีเลยครับ โอ้โหสะบัดศอกแต่ละทีครับ
โอ้ ยโอ้ย โอ้
โอ้โห
ยเอาดูก็ทำได้ครับต่อยซะเลยครับ
แหม
ต่างประแดนชมช่อง8ก็ต้องลุ้นครับสาวคนนี้42ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ประกบนั้นน้องเมย์ต้องมาใกล้ๆแบบนี้ครับต้องกล้าออกติดในเอาเสียบได้
โอ้
โอ้โหแม่ทีมได้
ยนี่โอ้โห
ระยะแล้วก็หมัดขวามาเลยครับ
โอ้ยดู
โอ้โหโดนหมัด
เจอ WPMF ด้วยครับกระแทกซ้าย
ครับ อย่างเดิมครับโอ้โหหมั้ดขวาครับดูนี่ครับเต็มๆครับ
โอ ย เรียบร้อยต้องนับแล้วครับหงายหลังแบบนี้ครับ เอาครับยังไงก็ต้องนับถึง8ครับไหวหรือเปล่า ค่อยๆคลองสติขึ้นมาครับน้องเมย์
ไม่รีบครับดีครับอย่างนี้
ไม่แล้วต่อยมีจินตนาการครับทางด้านโอ้ยจะแทงซ้ายโดนหมัดซ้ายอีกแล้วครับ
โอ้โห หมัดขวาเจียบอกโอ้โหโดนเต็มๆครับ
โอ้ยดูบวกครับ มีอาการครับไม่ไหวแล้วครับแม่ กรรมการปิยะเหลืองสุดใจโบกมือเลยครับโดนหนักจริงๆครับ ต้องยุติการชกเลยครับเป็นการเซฟนักมวยไปด้วยแล้วดูมาดครับนิ่งมากครับ ทางด้านของธนาโกะ
โอ้โหระบบหายใจยังดีเยี่ยมเลยนะครับนักมวยจากญี่ปุ่นครับ
ยังสดชื่นครับต่อยแม่นจริงๆครับ นี่ครับลูกนำลูกตามนี่สวยงามครับทักษะการใช้กำปั้น นี่ครับดูเขาดูเราแล้วก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ดูต่อยลูกนี้ครับจังหวะจะแทงขวาพอดีครับ สวนด้วยขวานะครับ ดูครับเปี้ยงเข้าไปครับยืนกระต่ายขาเดียวยังไงก็ร่วงครับ โดนนับ8ครับยกที่2ดูสีหน้าแววตาครับไม่มีกระพริบนะครับออกไป ทักษะการต่อยหมัดนี่แม่นมากครับเป็นเส้นตรงออกจากหัวไหล่มีแรงฝาแบบนี้ครับปังเข้าไปครับ
นี่มีอาการแล้วนะครับแล้วก็ตามเข้าไปซ้ำนะครับ อาจารย์ปิยะเห็น
โอ้
รีบเข้ามาขวางการชกนะครับ
โหดูจังหวะช็อตแรกกันครับกระเด็นตั้งแต่หมัดนี้นะครับแล้วตามเข้าไปชาร์จครับตบซ้ายครับ ไม่ไหวครับโดนหนักจริงๆบวกกันแม่นจริงๆครับขวาหลังของธนาโกะ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์